หุ่นเบิ่งคุณยายเฮ็ดอีหยังมาเร็ว ไปดูคุณยายทำอะไรสิไป
มะกอกน้ำ ที่บ้านนะครับที่
ไป
สวนหลังบ้านพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศวันนี้มี ลูกค้ามา อุดหนุน เอาออก ไปเยอะแล้วยังดกอยู่
เฮ้ยอย่าไปดึงพริกสิลูก
พันใหญ่เลย เพื่อนๆดูต้นขนาดไหนเนาะใหญ่ขนาดไหนเนาะ
หัวมันลง
โอ้ดกเหลืออีกหลายตอนนี้ เห็นเนาะ เป็นพวงเลยเนาะผม
อันนี้ อันนี้ เดี๋ยว ยาว
เสือกเห็นได้บัดนี้เอาใส่หยังบัดนี้ โอ้สิย้อนลงมามันบ่
หย่อนลงมา
ขึ้นไปได้อยุติมองโค้งๆเลย หรือ
ถ้าผมมีกันไปคนละไม่ยังจะตีขึ้นนั่น
มัน สิบ่ได้กอดงามันขึ้นไปติ หรือสิไต่หรือสิยับ มือจับอันงาทั้งเทิงมันได้บ่นั่น อันนี้ดกมากนะครับ
มันหลาย
แปด
อันนี้เป็นพวงใหญ่ดกเลย ระวังงาหักเด้อ ต้นใหญ่สูงมาก
ถ้ามาเอาเลย อ่ะ เออ
ลูกใหญ่ มะกอกพันธุ์ใหญ่
แม่แป้ไปพูดแล้วคุณแป้ ไปได้คุณแป้ไปค่ะไป คุณแป้กัน
ยุงนะ
แต่กี่หลายเยอะแต่มือบ่ค่อยปานใด
ป้ามันหักลงงานไงตัวนี้
มันหักลงแต่ดนละมั้งนี่จนว่านั่น มันน้ำหนักไม่ไหวมัน หอมล่มๆมา หักลงแล้วมันยังงานี่ก็ หลายพุ่นละดกเต็มอยู่
อุ๊ยอย่าจับสิลูก
มันอยู่ตรงป่า
ไม่ใช่ป่าแล้วว่าไม่ปูเลย ไม่มีแล้ว
มีไง ในอ่างนี่ไหม
ปลา ปลาเข็ง
หลังคาแข็งแรง
แบบไรคือลงมาแต่ล่างบุบับบุบับ
มันบ่หักมาน้ำกัน
ปลาเข็ง
ต้นใหญ่ ไหนแดง มีแต่ของกิน อันนี้ผักอีเลิก
ปลา ปลา
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay.